ครับในวันนี้ผมก็ได้รับการประสานจากพลเมืองดีนะครับ ว่าได้มีเด็กน้อย ซึ่งหนีมาอยู่ในร้าน ซักรีดหรือว่าร้านตัดเย็บแห่งหนึ่งนะครับ ภายในซอยยางงาม ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ สืบเนื่องจากว่าผู้เป็นพ่อนะครับ ได้บ้าคลั่ง โดยใช้มีดนั้นไล่ฟันไล่ทำร้ายลูกกับเมียในบ้านนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ได้รับแจ้งมาเบื้องต้นในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังรับแจ้งนะครับ ผมก็จึงได้ลงพื้นที่ที่จะตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ ซึ่งอยู่บริเวณขวามือนี่แหละครับ นี่คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่ ที่ เด็กหนีเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ ส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวผมจะลอง ลองลงไปตามหาความจริงในเรื่องนี้ และจะหาทางช่วยเหลือเด็กคนนี้กันต่อไปนะครับ อึ๊บ สวัสดีพี่
เกิดอะไรขึ้นคะทำไมต้องมีนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวถามน้องก่อนว่ามันเป็นยังไง หนูมันเป็นยังไงอะลูก
หนูเล่าให้เขาฟังสิลูก
พี่จะได้หาทางช่วยเหลือหนูได้
เออ
พ่ออยู่บ้านเขาเมาเหล้าเมาเหล้าขาว
ครับ
กินเหล้าขาวไปสองขวดเมายาด้วย
พ่อเหรอ
เขาบอกว่าเป็นพ่อเลี้ยงอ่ะ
พ่อหนูคนที่พี่เข้าไปช่วยใช่ไหม
ใช่
ใช่คุณแม่ที่รักสายไฟใช่ไหม
ใช่
คุณพ่อหนูที่เป็นวัยรุ่นน่ะเหรอ
ใช่
แล้วเขาเขาหนีมาอยู่นี่เหรอครับพี่
ใช่ใช่ไม่ค่ะเขาเดินเดินร้องไห้มา
ครับ
พี่ก็แล้วพี่คือเขาเด็กแถวนี้ไงพี่ก็เออเขาร้องไห้มาพี่ก็เรียกถามว่ามันเป็นอะไร
ครับ
เขาบอกเขาก็เล่าให้ฟังแล้วเขาจะเดินตามแม่นี่ก็เลยบอกไม่ต้องให้มาอยู่ในนี้ก่อนปลอดภัยกว่าแล้วสักพักหนึ่งก็เห็นเด็กข้างในบอกว่าพ่อมันขี่รถตาม
อืม ครับ
อ่าไม่ต้องร้องลูก
ถือมีดถือมีดไปสองเล่ม
คุณพ่อมีดไล่ฟันเหรอ ฟันใครลูก
จะฟันหนูกับแม่
เขาเมายาจริงไหม หนูรู้ได้ไงว่าเขาเล่นยาลูก
แม่บอกพ่อพ่อก็ตะโกนบอกไปว่าเนี่ยกูเมายากูอยากโดนจับกูอยากติดคุก
แล้วตอน อืม ตอนนี้พ่ออยู่บ้านไหมลูก
อยู่บ้าน
พ่อหนูชื่ออะไรนะ
ยุทธภูมิ
ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
ชื่อภูมิ
ชื่อภูมิ หนูอยากให้พี่ช่วยยังไง
บอกพี่เขาเลยลูก
พี่จะได้ช่วยหนูถูก จะให้จับไหม
จับไปเลยไม่ต้องให้เขาออกมาแล้ว
ไม่ต้องให้ออกมาแล้วนะ พี่งั้นพี่จับเลยนะ
จับเลย
เขาอยู่บ้านใช่ไหมลูก
อยู่บ้านต้องการหาแม่
เขาจะให้พี่อ่ะพาไปหาตำรวจเขาจะไปแจ้งตำรวจพี่ก็
ครับ
พี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรไงพี่บอกเออเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวรอแม่กลับมาก่อน
งั้นงั้นเดี๋ยวพี่ดูแลน้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอากำลังตำรวจไปจับให้นะครับ แล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับพี่ ยังไงฝากพี่ดูแลน้องไปก่อนเนาะ
ได้ได้
เนาะ หนูอยู่นี่ก่อนนะลูกนะ
ไม่ต้องร้อง
ตกลงหนูจะให้จับพ่อหนูเลยนะ
จับเลย
พ่อเลี้ยงใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วเขาทำร้ายหนูหรือยัง
ยังแต่
อยู่บ้านได้ไหมเขาอยู่บ้านปลอดภัย มันมันโทรติดตามกลุ่ม
ไม่ปลอดภัยหรอกอยู่บ้านเดี๋ยวมันก็เข้ามา
แล้วไปอยู่ที่อื่นมีญาติที่อื่นไหม เยี่ยยานี่ไม่ฟังเนี่ย เนี่ยอันนี้
ครับ
ผมกินน้ำท่อมด้วยตัวนี้ เนี่ยกินน้ำท่อมด้วยตัวนี้ อ๋อนี่รถเมียใหม่
เมื่อเช้ามันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ก็เมื่อเช้าทะเลาะต่างคนต่างงอนกับแฟนนะครับ
ครับ
ครับผม ที่ผมก็น้อยใจว่าแบบไม่มีใครฟังผมเลยอะไรเงี้ย ผมก็หนีไปเปิดโรงแรมนอนก็ไม่มีใครแบบ ผมก็น้อยใจอ่ะ
แล้วเมื่อเช้าเราโทรเข้าโรงพักว่าไง
ใช่พี่ผมอยากจะโทรแบบว่าให้แบบอยาก
มาจับเรา
ใช่ผม
ทำไมถึงต้องให้มาจับเราอ่ะ
แบบน้อย ไม่แบบน้อยใจพี่ คือแบบเหมือนไม่มีใครฟังผมเลยอะไรอย่างเงี้ย ครับ
พี่ถามตรงๆเรื่องหนึ่ง
ครับผม
เสพยาใช่ไหม
ใช่พี่เสร็จ
เสพยาอะไรไปครับ
ย้ายครับเมื่อวานเมื่อสองวันที่แล้วพี่
เสพไอซ์ไป
ใช่พี่ ผมก็เลยน้อยใจแล้วเครียดแล้วมีเรื่องเครียดแล้วผมก็เลยเครียดหนักไปเลยพี่ครับ
แล้วกินเหล้าด้วยใช่ไหม
ครับผมตอนแรกผม
แล้วเมื่อเช้าอ่ะเราไปเอามีดไล่ฟันใคร
ไม่ได้ไล่เลยครับมีแต่
เอาอิโต้ไล่ฟันเมียใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ไล่ครับผมเมียถือของผมคนเดียวพี่ผมไม่ได้ทำร้ายใครเลยพี่
อืม
ครับผม
ครับ
ผมแบบน้อยใจเหมือนประชดตัวเองอะไรเงี้ยพี่ว่าไม่ไม่ไม่มีใครฟังผมเลยอะไรเงี้ยครับ
ก็ชาวบ้านเขาบอกว่าเราเอามีดไล่ฟันเมียไล่ฟันลูกอีโต้อ่ะ
ครับใช่ เออไม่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 ครับไม่ครับไม่ครับ
ไม่จ้ะ เขาถือของเขาเอง
มีแต่ผมตะโกนเสียงดังแค่นั้นพี่
แล้วเราอยากติดคุกจริงไหม
ไม่พี่ตอนนั้นผมว่าแค่แบบทะเลาะกับแฟนเลยคนในบ้านนี่นะครับ
เรื่องการอะพี่ป๊อป
แบบผมอยากอยากให้แบบเขาฟังแบบบางทีผมพูดแล้วก็ไม่มีใครฟังเลยแบบแต่ผมเข้าใจอยู่ว่าเขาคิดยังไงกันครับผม
หนูก็ด้วยเองอ่ะ
แล้วเอาไงคราวนี้ หืม
ผมว่าเอาแต่ใจตัวเองเกินไปครับ ที่ยายเขาพูดแม่พูดก็ไม่ผมว่าไม่ฟังใครเลย
ตรงๆนะ
ครับ
ถ้าโกหกพี่ไม่ช่วยนะ
ใช่ผมพูดตรงๆครับ
ถามจริงผมผมถามจริงดูดเยอะไหมยา
ไม่ใช่ตอนแรกผมเลิกมาผมเพิ่งมาดูดวันที่ทะเลาะเมียที่หนีไปนอนโรงแรมสองวันครับ
ดูดไปกี่ดูดไปกี่จี
ไม่ใช่ซื้อมาห้าร้อยพี่แค่นั้นครับ
แต่เราซื้อมาก่อนหน้าอีกนี่
อืมก่อนหน้านั้นไม่ซื้อเลยไม่
เราก็ดูด
ไหนหนูไม่ดูดนะ
แต่ตรวจเจอผมจับไปนะ
จ้ะไม่ดูดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เมียเมียไม่เลยครับเมียผมเครียดแล้วผมก็ไปเปิดโรงแรมผมก็ซื้อมาเล่นพี่อันนี้เลิก
แล้วจะเลิกไหมเนี่ย
เลิกพี่ผมผมไม่ติดครับ
ผมขอเน้นย้ำเรื่องหนึ่งนะ
จริงๆพี่ ครับ
ไม่ต้องมีกันนี้อีก
เรื่องลูก อย่า
ครับผม
อะไรเงี้ย
มีอะไรเด็ดขาดนะ
ไม่มีผมสาบานเลยผมคิดว่ามีเรื่องของเพราะลูกมันเปลี่ยนไปผมดูจากในกล้องที่ถ่ายมันเวลาเขากินข้าวเสร็จปุ๊บเขาก็เลียชามเลียอะไรอย่างเงี้ยผมเลยสงสัยผมว่าแวง
ครับ แต่ยอมรับว่าเสพยาข้างมาเช้าจริง
ใช่พี่นะผมเนี่ย
ถือมีดจริงไหม
ทิ้งถือมีดแต่ผมไม่ทำร้ายใครเลย
แล้วมีดโต้กี่ด้าม
อันเดียว
อันเดียว
อันเดียวมีดบางมีดบาง
ครับแล้วก็เราขาวคนหนึ่งพี่
แล้วรู้ไหมเมียกลัวหนีออกไปอ่ะ
รู้
ครับ
ผมผมก็บอกเมียอยู่บอกว่าถ้าถ้ากลัวก็เดินออกหนีออกไปก่อนก็ได้ผมบอกอย่างนี้
แล้วถามจริงมันเสพเข้าไปแล้วมันเป็นไงมันระแวงอะไรขนาดนั้น
ไม่ใช่คือว่าแบบเหมือนว่ามันคิดคิดคิดแบบผมแบบบางทีผมคิดไงว่า
เราระแวงว่าเมียจะทำของใส่เหรอ
ใช่ครับ
จริงเหรอ
หึงด้วยอะไรด้วย
ใช่พี่
จริงเหรอ
อะไรพี่
ไม่ใช่มันแบบบางทีมันเปลี่ยนไปผมเลยปุ๊บมันเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลยพี่ครับ
มันเล่นไม่ได้พี่
อืม
ถ้ามันเล่นยามันจะเป็นอย่างเงี้ย
ผมก็เลยสงสัย
หลอนนะเหรอ
ใช่
ผมก็เลยสงสัยว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ผมก็อยากรู้ไงเพราะ
เราจะเลิกไหมเนี่ยยารู้มันดูดไปแล้วเป็นอย่างเงี้ยจะเลิกไหม
เลิกพี่แต่นี้ผมดูคือผมอยากรู้ไงว่ามันเป็นจริงกะยาที่ผมเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
พี่บอกบอกมาอีกได้ไหม
อืม
ครับ
ว่าอย่าเล่นยาอีก
ครับ
นี่รู้
หนูก็อยากจะได้รับปากจาก
ผมก็อยากรู้ว่าถ้าเล่นไปปุ๊บเนี้ย
จากพี่เหมือนกัน
แล้วผมไปอยู่ที่อื่นเนี้ยมันจะเป็นไหมอะไร
แล้วแขนโดนอะไรมา
อันนี้นานแล้วพี่
กีดตัวเองใช่ไหม
ทะเลาะกันครับ
กรีดตัวเอง
ใช่
อืมแต่ไม่เคยทำคนอื่นเขาหรอก
หยุดยุติข้างได้ไหมเนี่ย
แต่ได้ ได้พี่นะผมไม่เล่นแล้ว
พี่ช่วยเหลือครอบครัวเองไปเองไม่สงสารพี่บ้างเหรอวะ
ครับ สงสารพี่ผมว่าเห็นปัจจุบัน
แล้วพี่มารู้ว่าพวกเองทำตัวอย่างเงี้ยมันมันเสียใจ
ใช่ผม
แล้วพี่ถ้าถ้าไม่ได้
ป่าวะพี่ถามหน่อย
ครับ
พี่เขาแย่เลย
ฮะ
ครับผม
ป่านนี้จะได้มาเป็นอย่างนี้เหรอ
ครับผมว่ายังไงนี่
นะถือว่าขอนะ
ครับ ครับผม
ทำตัวกับตัวกับใจเถอะ
ได้พี่
สงสารตาสงสารยาย
ใช่ผมว่าสงสารพี่ก็สงสารแม่กับยายก็โทรมาร้องไห้บางทีผมก็คิดอยู่อย่างนั้นว่าแบบมีคนมาทำอะไรเงี้ยผมคิดอยู่อย่างนั้นนะพี่ใช่
ระแวงดูดแล้วมันหลอนมันระแวงใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันจะเป็นงั้นใช่ไหมมันหลอนมันระแวงใช่ไหม
มัน ใช่
แล้วจะดูดอีกไหม
ไม่รู้แล้วเนี่ย
ชัวร์นะ
ชัวร์พี่ทุกทีผมก็เลิกถามดูผม
ซื้อใครมาเนี่ย
นู่นป้าเพอพี่
ปามเพอ
ครับ
ซื้อใครครับ
เขามาโยนให้พี่
ห้าร้อยนะ
ใช่
ห้าร้อยยังโยนอีกเหรอ
ใช่ครับ
กลัวมั้ง
ทุกทีผมก็ไม่เคยเล่นผมก็ไปทำงานตามอะไรปกติวันนั้นมันมาเที่ยวมาผิดใจกันพี่ผมก็เลยแบบไปกันใหญ่แล้ว
พี่ขอนะอย่าเลิกนะ
ครับผมครับผม
โอเค
ครับ
พี่โดนจับไปกี่รอบแล้วครับ
ผมนะ หลายรอบเลย
เนี่ยเดือนเนี่ยปีนี้เดินไปกี่รอบแล้ว
ปีนี้ที่เข้าข้างในอะเข้าข้างในปีนี้ยังไม่โดนครับ
ที่ผ่านมาล่ะกี่รอบ
มี
เข้าไปข้างในกี่รอบแล้ว
สองสามรอบพี่
สามรอบแล้วคดีเสพหมดเลย
ครับ ครับผม